ยินดีจ้ะอิหยังอ่ะ
ปลาเขาเอิ้น
ปลา
อ้าว
ปลา
ปลาแข็งปลาอิหยังปลา
คือหมวก
เก่งกันหมดตัว
<laughs>
ตอนนี้
พนิน
เอา เปิดปาก จอก
ทิมทิมมา ทิมมา ทิมมาเลย
โอ้ยมันกระลุดมือตัวเนาะเดมาอีกบ่ได้สิ
โอ้ยมันสิตก อืม เอาแม่ เอาไว้ในหันแล้วมันต้องบ่ได้ใส่ยาก โอ้ยนั่นเห็นบ่
ตัวติด
สะใภ้นครดงสวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ วันนี้หาปลาค่ะพี่น้องเต็มน้องคือเก่า ได้ปลาอีหยังนั่น ปุ๊บ <laughs> พี่อ่านปลาบูติบาทนี่ เสียนแหแล้วจะทางนั้น เอาพ่อใหญ่นี่บ่มีแหแล้วหมูใส่ด่างรัดละบาดนี้
นี่ไหม หวานเลยคุณ เอ
อุ้ย้
ยยันล่ะ
บ่อนใหญ่คัก
มามุมพี่แม่พี่ นี่
นี่แหล้วนี่แหล้วมันอยู่รอหมูข่อยนี่ โอ้ยป่าบ่อนกวนคนคัก ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาในเด้อค่ะ นี่เต็มน้องค่ะ ไทยอื่นก็มาไทยเฮาก็มา หมดแดงหลายนะ ไปลุ้นน้ำกันค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาสิได้หลายบ่นะจ๊ะ ความคล่องน้องเลยบางอย่างนี่บ่อนบุ้ย
เพิ่งจะซื้อมือได้อีกสิบสิบ
ฮะ มาป้ายังกับเอารถนะ
เก่งกับ เข็งกับปนแสบคือเก่าหั่นล่ะ
เอารถยานเถอะ เฮ้อหลาย
เป็นเบมบับ เป็นเบมบับ
เราไปแวะเวียนเบิ่งเจากของในเด้อล่ะลงส่องยูทูบด้วยนี่
อันแม่นอันอันแม่นอันอันนั้นคืออยู่ฟังเอานี่ อันไหน
ฮะ
เรียกว่าจะมี
งมแผนกงมบอกหอย
โอ้ยมันมา หมดแดงไฟแล้วหมดแดง หมดหมดแดงไงหมดแดงไฟมาออกมายังไม่พี่พี่
ไปใส่
มันเสียพอออกไหม
ใส่ล่ะ ตัวละโลปาดที่โท ก็เล่นกันแต่ว่ามื้อนี้
คือกันแต่สิ สวย
ให้ล่ะก็คุ ไปปังเด้ขอไปปังเด้ ตัวเป็นโลเลยบ่ โอ้ยหก เฮ้ย ใส่ดีดี <laughs> ยังบาท
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดไป แต้มที่สามพี่น้องเอ้ยห้องก็มา แต้มสามแล้ว วันนี้ไง ปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่
บ้านนี้หมอกเจ้ามันโดดออกจากทีเนี้ยติดก้านคอยืน
เฮ้ย
เราจับมันละ
โอ้
ว่าคอตัวนี้พวกนี้อย่างนั้นดอกไงเลย
มันมีหม่องไม่ไม่ผงอยู่บ่ป่ะ
ไม่ไม่ไม่ถ้ามันนั่น ใหญ่เลย ปลาจังซี่บ่มีเมืองมันในป่าเนาะ
ไป
อืม
มันเป็นเหอะเป็นปลา
พ่อใหญ่นี่เรามักหย่อนโจกหูเด้คันแม่นมีหูนี่เรียบร้อยแล้วเหลือ มันหก
โอ้ยอยาก
นี่บ่ตัว
มาข่อยนี่ว่ามาหายแหละ
โอ้ยโอ้ยอย่าดึกย่างมา
ดูตัวนี้หาเห็นบ่ผู้บานกู
มันแหงหก
ลมพัด ตอนลมพัด ก็เห็น
จังว่าป่ามันหลาย
เป็นเวียนมา
จังว่าป่ามันบ่เบิดจักเที่ย มันลม เฮ้อพร้อม
หาบ่
บ่ใส่แหจักเที่ยดอกเล่า
ลูกไม้โอ้ยทำนี่ก็ฝีมือแล้วน่ะ
เอา เอาไป
บ่คัน
ยังล่ะยังล่ะเอาแม่ เอาใส่กันแม่
เอาตัวแนวปลาบาดนี่
ไปยัง
เงินพญาเทพมันออกมาเบิดเลย
เอาน้ำใส่กระคู่ให้เขาเนี่ย นั่นล่ะเอาใส่พิมพ์ใส่ในหันล่ะ
เอาปะ ไปไป
ได้ยัง
ปลา
โอ้ย
ไล่ด่าคนมาไหม
ยกตีนแหขึ้นไปอาลัด เอาไหม แก้ตัวไหม
ก็จะได้ใช่ปะ
ว้าจะขึ้นได้หลายแถวๆ
ห่วง ฮะ
เฮ้อ อ่าเพิ่นพ่อป่าแล้วทางนั้นเพิ่นจะกลับแล้วค่ะน่ะ ได้เยอะบ่ คนอ่ะเอ้ย เป็นหลายอยู่เด้อค่ะพี่น้อง พอได้ป่นได้แกง เพิ่นจะกลับแล้วจ้ะมาแต่โดนแล้วนะ อ่ะ
ว่ามันบ่ทันมันเนาะ
ผู้อยู่กับ เมียนมันต่อไป ท้าทายคัก โอ้ใส่ฟิวนางเบิ่งรถคัก
ขึ้นนี่ล่ะ โตหนอกหันล่ะ
น้ำตื้นก็นี่จักหน่อยเนาะ เสียเสียเจ้ารถเนาะ
โอ้ ไล่ออกมาไล่ออกมา หน่อยเด้ปลาหยังซั่นน่ะ ปลาเข็ง
แขนที่ตายเมื่อเราแบบเข็ง
มันก่อดีดีเนาะปลาเข็งเนาะ <laughs> ว่าปลาเดือกดังดังเดือกปลายุ่มย่ำยุ่มย่ำยุ่มย่ำนี่ ด่างเพิ่นใส่ไว้บางยานนี่แหม่มันต่ำตึกๆอยู่นั่น ยานนี่ ยังบ่นอนเนาะว่ามันสิออกบ่นอนเนาะ
ก็ลื่นอยู่ไหนล่ะ ที่ป้าเนี่ย
อยู่บ่ ว่าหยัง นั่นเห็นว่าปลาเถือกด่างอีหลี
เปลี่ยนบ่ โอ้ ว่า
แห้งนี่ละปลาตัวนี้
ไม่พูดหรอกว่ะ มีหลายตัวอยู่พี่ มีหลายตัวอยู่ดอก
แต่มันเร็วกว่าตะเพียนเนาะ
เออป้อนเร็ว โอ้เอามันยากกูดอกตะเพียน ปั้นแห
ได้บ่
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลากแขนมานี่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 จับอยู่นี่ อุ้ยไปยุบนอมานี่นี่ยุบลิงนี่
อยากมานี่ยังดู
โอ้ยไป อยู่ข้างลิงนั่นล่ะ
โอ้ย เอาไหมเห็นไหม
โอ้ย
เฮ้ย
แม่งเลยเหรอ
มันอยู่ที่ตุ่ม
นอนอยู่ข้างลิงเรื่องเรื่องอยู่
ท่านบ่
โอ้ละ เอาไหมเอาไหม กี่ไรให้เอาบักอันนี้ขึ้นไปน้ำ ถ่ายไว้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยพูดอะ
เอาหยับขึ้นไปสูงสูงหยับ
แม่นบ่พอนี่
เออพ่อพ่อเหยียบหัวมัน นอนอยู่ข้างลิง
ป้าพี่น้องนี่กลับบ้านแล้วนะจ๊ะ ปลานิ่น สี่แต้มปลาเค็งอีกห้าปลาตะเพียนหนึ่ง ปลากระเดิดอีกเยอะแยะ หอยค่ะพี่น้องเอาพอกันไหมคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปเพียงสนิทก่อนนะคะสะใภ้นครดงก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ